สายปาร์ตี้ห้ามพลาด prop Halloween ราคาถูกจากจีน เริ่มกันที่ชิ้นแรกนะคะ ตัวแรกค่ะจะเป็นผีห้อยตกแต่งนะคะ ตัวนี้นะคะ วัสดุจะทำมาจากผ้าค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นโคมไฟฟักทองค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถยืดหดได้ค่ะ ด้านในนะคะ จะเป็นโครงลวดค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นถุงเท้าเพ้นลายเลือดนะคะ ตัวนี้เวลาใส่แล้วน่ากลัวหลอนสุดๆเลยค่ะ น่ารักมากๆ เป็นปลอกคอที่เขาเลียนแบบเป็นลายเลือดนะคะ ตัวนี้สามารถปรับระดับความสั้นยาวได้ด้วยค่ะ ตัวนี้เรียกว่าหยักแย้แมงมุมค่ะ เขาทำเลียนแบบหยักแย้นะคะ ตัวนี้เอาไว้แต่งตามขอบบ้านขอบประตูบ้านให้บรรยากาศบ้านร้างบ้านเก่าเป็นไอเทมที่ขาดไม่ได้ใครนะคะ ที่ยังไม่มีชุดไปปาร์ตี้แนะนำชุดนี้เลยค่ะ ใส่ง่ายใส่ได้กับทุกคน อาจจะหา prop เพิ่มเช่นแว่นตานะคะ ใส่แล้วก็จะดูหลอนๆกวนๆประมาณนี้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ prop Halloween ปีนี้ถูกใจใครหลาย ๆ คนไหมคะ หากใครนะคะสนใจสั่งซื้อสินค้าสามารถสั่งได้เลยนะคะที่ www.ctw2u.com รับรองว่าได้ของตรงใจสินค้าราคาถูกแน่นอนค่ะ